คุณลูกคุณแม่อยู่ข้างหลัง
ไม่ไม่ต้องตามมา
บายบาย เอาแล้วเอาแล้วเรียบร้อย
พี่เบียดแบบกระเด็นเลยอ่ะ
เอาอะเอาอะ โทรไปนี่แบบรับสายทันทีนะมึงทำไปเล่นไป
ไปครับ เมื่อกี้คนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ครูเป็นคนให้เงินพี่เนกิ
รถ Stunt มาล่ะเลือกรถที่ช้าที่สุดมาล่ะ
มอไซค์คันไหน แรงสุด
คันไหนอะ
เอาคันเนี่ย
เอาเหมือนกันดีกว่า
อ่าคันไหนเร็ว
อ่าขึ้นเหมือนกันก็ได้
เอาบี
คันไหนอ่ะ
เอฟ บี เอฟ บี เอ
บีเอฟ
ๆคัน
ฟสี่ร้อย
สี่ร้อย
ไหน
บี เอฟสี่ร้อย
บี เอฟ สี่ร้อย
บี เอฟ สี่ร้อยโอเค
สี่ร้อย
อ้าวมีคนมีเฮ้ยมีคนแปลกประหลาดว่ะ
นี่คือแบบ ตอนนี้ไปทำอะไรกับตามาโดนต่อยโดน
อ้าว
อ้าว
ต่อย
ทำไมเลือกแล้วมันไม่เป็นอันนี้
เออ
อ้าว
เอามันเปลี่ยนรถเหรอ
แต่ไม่ไม่กด enter
ลืมกด enter เหรอเออว่าลืมกด enter
เขาต้องกด enter ดิ
แย่
ขอโทษขอโทษ
แย่นะเราอ่ะ
โกงเหรอโกง
ใช่ใช่
แย่นะเราอ่ะ
เหรอ
เออ
เออโกง
อย่างนี้ต้องลุมอย่างนี้ต้องลุม
<laughs>
สังคมแบบนี้ไงทัมมี่ถึงเป็นอย่างนี้ไง
เอาดีเอาดี
อ๋ออ๋อ
อย่างนี้ก็พาดพิงอีก
เบียดเว้ยเบียดเว้ยเบียดเว้ย
อย่าเบียดดู
เบียดเว้ย
เบียดเบียดเบียดเหรอเบียดเหรอ
แม่งเบียด
โอ้ย
เบียดกัน
โอ้ ยทำไมกระโดดล่ะ
เบียดกันไปขาหนีบกูเลยนะแหมแต่ละคน
โอ้ย
อ้าว
เฮ้ย
ทำไมอยู่
เอา เอา
อะไรล่ะอะไรล่ะ
ทำไมเขาอยู่ทำไมเขาอยู่ที่หกอ่ะ
ใครเสื้อเขียวอ่ะ
โคตรแย่เรา
เอาไง
อย่าพาดพิงท่านเสื้อเขียวแล้วนะท่านประยัดท่านประยัด
อะไรแบงค์อะไรแบงค์
โอ้ยใครกระแทกเราโอ้
มีตีลังกาโชว์
ย
เฮ้ยเฮียเลยจุด
ไปไปเลยไปเลยไปเลยไปด้วยแหละ ไปเลยไป
ที่หกอ่ะ
เกิน
ทำไมเขาที่หกอ่ะ
เจ็ดตอนที่เจ็ด
อ้า
เออ
ไปไหนเนี่ย
อะไรวะ จะตีลังกาโชว์เลยจุด
อ้าวน้องเวฟ
checkpoint เฉย
เวฟอ้าวไปแล้วที่สี่แล้ว
จึ๊
ยกล้อไงอ่ะ
กด control ค้างครับ
อ้าว
ไปไหนพี่เน่
พี่ไปแล้วนะ
เฮ้ยใครมาดูดตูด อย่า เขาปวดขี้อยู่
โอ้ my gosh
อุ้ย
หุยใครที่สามอ่ะ
เราต้องจิตแน่วแน่ เราต้องจิตแน่วแน่
จิตแน่แน่
หนูเองที่สาม
<laughs> คุณแม่ตามมาอยู่นะคะคุณลูก
อย่าค่ะ
พี่ขอดูตูดหน่อย
เออ
พี่ขอดูตูดหน่อยทำไมขับเร็วจังวะ
คุณลูกคุณแม่อยู่ข้างหลัง
ไม่ไม่ต้องตามมา
บายบาย เอาแล้วเอาแล้วเรียบร้อย
พี่เบียดแบบกระเด็นเลยอ่ะ
เอาอะเอาอะ
โอ้ส่วนตัว
เฮ้ยโหลเลยอ่ะ
พี่เบียดแบบกระเด็นตกไปเลยอ่ะโคตรฮา
ที เดี๋ยวทีก็ยังอยู่ที่โหลอยู่ดี
โดนเขี่ยลงมา
ที่ห้าเว้ย้
โอ my gosh ที่หกแล้ว อยู่ข้างล่าง มันวนเยอะ
อันนี้ครบรอบยังเนี่ย
ยัง
น่าจะยัง
จริงดิ
ยังยังยัง
เห็นไอ้เขียวอยู่ข้างหน้า
ไอ้เขียวไอ้เขียว
เฮ้ย
ไอ้เขียวแม่เรียกซะเสียเลย
ไอเขียวนี้ต้องรีบเลย
นั่นชุดทหารเรานั่นน่ะ
ชุดทหารนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป
น้อง น้องประหยัด
อืม
อ๋อนี่ชื่อประหยัดคุณประหยัดเหรอ
ซ้ายซ้าย อืมคุณประหยัด
ดึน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 
นี่
เฮ้ย
ไปข้างหน้า
เคนรอด้วย
ไปข้างหน้า
ใครอ่ะ
เร็ว
King of Darkness น้องเวฟมานี่เอา
เคนรอ
รอบที่
ตูดมา
ด้วย
สอง
ไม่ให้
เคนรอด้วย
น้องเวฟเอาตูดมา
มา
ไม่ให้
เวฟเอาตูดมาไปละเด้อ
เคนรอด้วย
มา แต่ห้ามชน
เคนรอด้วย
เฮ้ยข้างล่างที่สองคือใครข้างล่างที่สอง
อย่าชนอย่าชนเราเด็ดขาด
ทำไมน้องคิวโอ้ยอะไรทำไมเขาตายอ่ะ
เบรกแตก เบรก
อ้าว
เบรกแตก
เรียบร้อย
เบรกแตก
เฮ้ยใครที่สองว่าตามมาไม่ออกเลยเว้ยเฮ้ย
เบรกแตก
ได้เลย
อันนี้น้องเตอร์เนี่ย น้องเตอร์น้องเตอร์
ที่สอง
น้องคิวน้องคิว
น้องเตอร์เรียบร้อยไหม
เนี่ยน้องเตอร์น้องคิว
เฮ้ยใครตรงนี้
ที่สองนี่เนาะชื่อคิวใช่ปะ
ไปแล้ว
คิวคิวน้องคิว
ไม่พี่ปัดจะแซง
อ๋อ
บึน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 
เกาะ เกาะ
ใครที่หก
บึน
เกาะติด
แบงค์เอาตูดมา
รถไม่แรงรถแรงไม่ได้
เกาะติดกูไปขี้กากเลยสัตว์
แบงค์เอาตูดมา
อะไร
มาหา
โหทำไม
กูที่หนึ่งนะ
ตัวแล้วเอามาหา
ที่สี่วะ
โอ
ตัวแล้ว
้
เอามาหาตัวแล้วแบงค์
ใครที่สี่อ่ะ
พี่นี่แหละ
แบงค์
โอ้โอ้ยโอ้ย
อยู่ไหนอ่ะ
แบงค์เข้ามาหาตัวแล้วแหละ
เขาไม่บอกหรอกเขาอยู่ในซอกไม่บอกใคร
แบงค์
ไอ้ไอ้
แบงค์ แบงค์อย่ามาดูตูดอย่ามาดูตูดเขาอย่ามาดูตูดเขา
โอ้ยชนโอ้ย
โอ้
เย็ดแกยกล้อยกล้อวะ
ทำไมดูจุดพีมันวิ่งมาเร็วจังวะ
<coughs> อยู่ข้างบนอ่ะ
แล้วนะแบงค์
โอ้ยรถวิ่งช้าอยู่ไหน
อ๋อเห็นพี่เดกิแล้วเพิ่งเหินไปเมื่อกี้ ตามแป๊บ
โถ
แบงค์อย่าดูตูดไอ้นี่
มียนลงยกล้อ
อย่ามาดูตูด
ไปแล้ว
เอ๊ะ
โอ้ยเหี้ย
เรียบร้อย
โอ
ทิว้
ย
ทีบ
อะไรอ่ะ
ไอ้ติวชนล่วงเลยเหี้ยเออ
แซงแซง
โอ้ยเอ้ยพีพีแซงว่ะ
เอาที่สอง
บึนบึนบึน
แม่งเอ้ยกูจะเข้าที่หนึ่งเลย
นี่แน่ ขึ้น
ทิวทิว
โอ้โห
ทิวตูดมาดูดหน่อย
ทำไมจะถึงเส้นชัย
ทิวตูดมาดูด
อยากแซง
แล้ว
หน่อย
บ้า
จะถึงเส้นชัยแล้ว
นนะ
ที่สามแล้ว
ขอแซงบ้าน ขอแซงหน่อย
โอ้เอาได้ใช้แล้วเย้
โอ้
ขอแซงหน่อย
โหที่สี่เลยว่ะ เนี่ยเออจากที่หนึ่งดีๆที่สี่เลยสัตว์เนี่ย
ขอแซงหน่อยโอ้
อะไรมึง
ยที่เจ็ดใช่ไหม
<laughs>
คุณแม่สู้ๆคุณแม่ได้ที่สองเอง
โอ้ช็อต ช็อตเมื่อกี้นี่ Play of the Game เลยนะแบงค์กูบอกเลย
นะฮะสำหรับ
แม่งชน
สำหรับใครที่เข้ามา
กำลังลอยอ่ะ
ไง
ดูนะฮะถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ขึ้นมาข้างบนได้แล้ว
น้องบอกให้กดชิปค้างไว้มันช่วยได้จริงเหรอ
มันจะหมอบ
จะหมอบใช่ใช่ใช่มันจะหมอบมันจะเร็วขึ้นหน่อยนึง
อ๋อจะหมอแล้วจะเร็วขึ้นใช่ไหม
ใช่แต่มันจะคุมยากขึ้นด้วย
เฮ้ยถ้าชิปอะ
อ๋อ
มันจะโค้งยาก
คุมชิปอะคุมง่ายแต่ยกล้ออะคุมยาก ยกล้อกด control
อืม
อืม